กราบทักทายสบายดีและสวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนที่กำลังรับชมช่องเค้กน้อยสาวผู้ไทยอยู่ตอนนี้นะทุกคน ทุกคนวันนี้น้องเค้กมีภารกิจที่ต้องเฮ็ดทุกคน เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่าภารกิจพี่เลยอยู่เฮิรนสลอยนี่แหละ มาลุ้นกันทุกคน ภารกิจอันนี้ภารกิจจำเป็นทุกคนจำเป็นแท้ๆ
ก่อยสักตะพุนเลยเห็นว่าก่อยสักปะนี่
นี่ สบายดีทุกคนนี่สลอยเฮ็ดพี่เลย
เฮิน
ไอ้คุณ นำพา <laughs> มื้อนี้ภารกิจก็คือทาสีเฮือนนะเอ้ยนะทุกคน
ทั้งหมดเด้
สางจำเป็นทั้งหมด
ถ้าได้เอาตั้งกี่ทำ
งบน้อยทุกคนไม่มีเงินจ้างสางก็เลย ใช้อันให้เฮือนเจ้าของ <laughs> โอเคอยู่บ่สลอย
โอเคโอเคถ่าได้หลายแล้วได้ดิแหละ
<laughs> เป็นอะไรไอ้คุณ มา
สบายสบาย
<laughs>
ตำนี้ผู้เด้อสนใจก็จ้างรถ
ตอนนี้เขาสลอยท่ากะข้างนี้น่ะแล้วทุกคน อันเดี๋ยวไปเบิ่งข้างนั้นกันเนาะ รีวิวเฮิร์นให้เจเพิ่นก่อนเด้อ
เออก็ไปปิ้นในที่นั้นเขา
ด้านนี้ก็คือเขาท่าแล้วทุกคนยังอีด้านนั้นที่เขามาเบิ่ง
คันทาข้อมัน
นี่ อันนี้ก็คือเฮิร์นเอ้ยที่เฮาสิทาสีมื้อนี้ได้ทุกคน แต่ว่าเพิ่นน่ะยังอยู่ไทยพุแต่ก็เลยเฮิร์นน้องๆอ่ะทาสีเฮ้อ สางจำเป็นหมดทุกคน
นั่งบ่
ได้คลิปแต่เลย
สายโมเดิร์น เฮ็ดเฮิร์นจนสิแล้วแล้วก็เหมือนงบทุกคนเอ้ยก็เลยต้องได้ใส่น้องใส่นุ้งทาสีเฮ้อวันนี้ <laughs> เหมือนงบแล้วจะของเฮิร์น
เจ้าของเฮือนงบน้อย งบบ่ใหญ่ เป็นกระตุ้นกระตีดเนาะ อันนี้ว่า เหนียวฮอดลุ้มก็ได้นะ เอาโซ่นั้นทั้งสุถม เอ๊ะมันมีกี่เก่งนะ
เอาเลยสั่งเนาะ เรา
คอยยามันเป็นสีอันนั้นน่ะเนาะพัตเตอร์
จะไม่อ้ำเลยไม่ให้ลายด้วย
เออเฮ็ด
โอ้โห
เจ้ามีผสมกันนะ
เนี่ย มันผสมใช่ไหม
เห็นเลยเนาะผสมกันเห็นเลย
เขาก็เอาสีขาวอันกับน้อยได้มาทา
ไปมา
อันนี้มันเป็นสีห้องพื้นสี
ที่ห้องซื้อ
เออสีกับน้อยได้ได้ได้
พอพานนี่ด้วยทุกคน ทาสีเยินนี่นะ ผ่านหรือเปล่า เป็นสาวกรรมกรนึ่งมือทุกคนเลย
เรื่องอะไรมันย้อยมา
อ้าวย้อยแล้วคุณ เป็นสาวกรรมกรท่าสีบ้าน
ว่ามันก็ย้อยไปย้อยแล้ว
ท่าสีเรือนจ้า
อันนี้กระทะบ่
ว่าอะไรละกบมันมีท่า
เป็นเรื่องของโทษมากทาง
กบเนี่ยมีท่าบ่
ดีแล้ว
ไม่ไปจะบอกโทษ
อะไรลอย ขอบเพิ่มนี้นะ
ชื่อ
เจ้าบ่
นี่ชื่อ พ่อเอ้ย ได้เลย
ไปมาไปที่ไป ไม่ยังรู้ใจ
รู้ว่า
บัวลอย
โลกยาก
เราหน่อยเรื่องเปล่าไม่ยอมซื้อ ไม่สนใจซื้อหน่อยน้ำเหรอ
เป็นผู้โชคมาบอกเออ รู้จัก
จับแล้วจะโอ้โห
คือเจอ6 ล้าน
อันนี้ก็คือ
คอยเอามาดูอันเส้นนั้นนะ
รถแจกมัด
เส้นนี้
เอากูได้วัดมาจากล้าน
ถ้า มีเงินให้ไปทำงาน
ได้3,000มันได้
เขามาซื้อยาซื้อของมา
ป้าท่านไม่ได้
เซตเฮากะ อุ้ยติดเล็บมือเฮาเฮ้ย
ครับ เงิน
ได้ไม่ค่อย ได้20,000
เอา2 ล้านเจ้าของ
สูงแล้วนะคะ ช่วยกันลายไม้ลายมือ นี่ทุกคนเป็นนันเลอร์สลอยเฮ็ดงานชั้นสูงนี่ เฮ็ดงานชั้นสูงนี่เป็นนันเลอร์
เส้น
แล้วก็ต้องได้ไปท่าเล่มนี่ทุกคนเพราะว่าท่ากับมีโทพี่เทิงเนี้ยมันติดนะเนาะ นี่ทุกคนวันนี้กันมาท่าด้านนี้ค่ะมันเร็ว ด้านสุดท้ายแล้วเนาะค่ะ
ใช่ไหมนะ แล้วจ้างเขามันมีคน ได้ 3-4 คน
ฮับเมาบ่
เราเอ๊ะกับฮ้อนเดี๋ยวนี้นะ
<laughs>
กับปนั้นเดี๋ยวนี้นะ
มันนึงใจ 30
ที่เราคุกเป็นนั่นตอนแรก เอาใช่ไหม
มัน5-6 ล้านแล้ว
ที่ว่าที่ผม
จากหน้า
ไม่ชอบ
เขาเจ้าไว้
สีบ้านใหม่นะคะ
บัด
สีทนได้นะคะ
เรานี่ทนได้เพราะ
<laughs> สีทนได้คุณนั่นแหละทนไม่ได้
ไม้ตัวเนี้ยตัวนี้อยู่ก็อยู่พุทธนะ
อะไรอะไรจับโฮดีอยู่ได้เหรอ
ก็มีกันนะ
น้อยฉลอยฉลอย
เรา
หาเพื่อหอผ้าเด้อ
เป็นเรื่องประโยชน์เพิ่นไม่ได้ถามมันจะไปอยู่บ้าน
เปิด
ไปหน้า เราจะเป็นยาหน้าเป็นรถ
พาลูกไปซ่อนเล่น
ใช่เยอะ
นะ
เราเพื่อพักผ่อนอยู่บนนี้นะ
อันนี้ตั้งโบกมีท่านมีนี้อันนี้นะ อย่าจ้างมาช่วยในบรรณาขามมันนี่เลย
เฮ้ยนั้นเฮ้ยเฮ้ยมึงนะเจ้าเอาซะ อันนี้ตั้มกว่าอันพูดละสองสามคุณให้เขานะ
เขา
เขาได้ให้นี่ได้
โรยไปแล้วก็ยังเข้าบ้าน
เออแต่บ้านแต่หน้า
สีทนได้สีทนได้
สีทนได้ น้ำมือนะมือน้ำมือเพิ่นอื่นอ้อหน้า
ยอดจากนี้ไปหน้าน้ำบอดแต่จะไปเจ้าพระดานเจ
โป๊ะ แดดฮ้อนจนหน้ามืดตาโม่ทุกคน
มันบ่เพกันใส่เป็นอันนี้ใส่มันหมดเวลมันก็กินอยู่
ตาโม่ นี่ทุกคนหลังจากที่เฮาท่าสีเฮือนแล้วก็
ห้าปีหมดแน่คือยาตาเฮ้ยเขาว่ามีแพ้นะสิ
น้าสาวไปตึกกุ้งมา
ถ้าได้ลองมือห้ายา
โอ้โหกุ้งเต้นค่ะกุ้งเต้น
ห้ายาเหยคือ
เออไอ้กุ้ง
ได้หลาย
สูง
แพ้เหรอ
กุ้งเต้นกุ้งเต้น
ทำเป็นใช่ไหม
เปิดก้อยบ่สุ
แล้ว เดี๋ยวเฮ้ยพูดได้กุ้งเต้นมากินทุกคน
เต้นแล้วก็ตำ
ยาก มันโป้ยไปที่ไหน
ถ้าสีเฮือนกันแล้วแล้วน้าสาวก็ไปตึกกุ้งมาทุกคนไปซ่อนกุ้งกันมา จะป่งจะอะไร
บ่ดีต่ำมากเด้
นี่ทุกคนเลย
แล้วก็
มาแล้วกะ
มากจะได้ตรงนี้นะ
ถ้าเดี๋ยวเลอะซอยเดียวได้กินง่ายมื้อนี้
ค่าเฮ็ดเด้
โอ้แต่เขาเฮ็ดเพื่อเดี๋ยวฟ้อนแซวๆอยู่อันเล็กน้อยนะ
คือมีเซลอีน้ำ
เนาะก็สิเกณฑ์ไว้กองไปซุ่มนี้ ตกแต่
อ้าว
มันมีปลั๊กไปซุป
โอ้ยำ
กินแล้วยำรสมันจะเป็นพี่นะ
โนดนึก
อ้าวเจ๊คุณจัดการมื้อนี้
อยู่เมืองไทยค่าข้อ
อะไรล่ะซอยห้องอยู่เมืองไทยบ่ได้ค่าข้อเอาอยู่เมืองลาวลองเบิ่ง
โอ้หูจักนี่กูเอาผักขะเมกมาดอนเนาะ
อยู่ทางเราเห็นว่า
เลอะน้ำขาว
ผู้วิฮดน้ำเนาะ
เต้า
กูโฮสอยู่ในสวนอยู่ลาว
จ้องน้อยปลูกผักอันนี้มันอยู่ปลูกทำ
คอยยะพวกสลัดอย่างนี้ลูกยะ
เรามันก็นี้ละผักชีเลย
อยู่บอนเตาแก๊สนั่นก็มี
ป่าเขาเป็นเพราะตัวน้อยๆอยู่
ปนกัน
เออ อีน่ากุ้งอะไรเนี่ยป่าในลูกบอกกุ้ง อันนี้คือกุ้งตัวเป็นๆทุกคน กุ้งที่ซ่อนมาจากหนองนะสาวซ่อนมาเมื่อกี้นี้
ก็คือดี
มาเด้อมากินก้อยกุ้งน้ำเด็ดนะพี่น้องเด้อ นนร้อยสาวนะอยู่นี่นะ ยิ้มเนอะหนึ่งสองสามแซะ ทุกคนเลอะกุ้งไปเลยกันแล้ว แล้วบัดนี้ห้าสิไปเอาพักมาเพื่อเขาอัน เอ้ยเซอร์ก้อยกุ้งเนาะว่าเขาสิเฮ็ดแต่เขาสิเฮ็ดนั่นเลิกกินเนี่ยเนาะ เดี๋ยวค่อยสิไปหาเอาพักโบพักหอมแล้วก็พักสลัดอยู่ในโซนนะสาวนี่แหละ นี่ทุกคนตอนนี้ห้ามาฮอนที่โซนแล้วห้าสิเอาพักหอมก่อนเนาะ เอาพักหอม ไม่จังสิไปเอาผักโบ ผักหอมก็ลกเอาเลยเลย เพราะว่าเห็นนะสาวอัน ลกเอา นี่นะทุกคน นี่ทุกคนมาเท่ากับสีอ่างพักดูซอยเอา <coughs> น้ำหนึ่งน้ำสองเพื่อให้นะน้ำหนึ่งน้ำสอง เอาสีซอยเอาแบบนี้เลยทุกคน นี่ เอาพักเทิม นี่ทุกคนตอนนี้ผักข้าวก็ได้ครบหมดแล้ว ผักสลัดก็ได้แล้ว ไปตอนนี้เราสิเอาไปล้างอยู่ ซ่านพุ่นเลยทุกคน นี่ทุกคนตอนนี้เราก็ล้างผักไปเลยกันแล้วแล้วก็ มาเฮอเขาเอ้ยซอยเสื้อก้อยกุ้งอันนี้คือปรุงแล้วแล้วบ่เอ้ย
เดี๋ยวละ
อันนี้คือปรุงแล้วทุกคนถ้าเสื้อทอผักแต่
เฮ็ดตะเลย
เสื้อมะนาวอีบ่เอ้ย
เสื้อมะนาวเสื้อข้าวไหม้เสื้อมะขิดผงเสื้อปลาแดะ
เดี๋ยว
ทุกคนก้อยกุ้งเต้นบ่เขา
จะกินเป็นตะเลย
นี่ทุกคนตอนนี้ก็ อาหารการกินเพลอค่ะแล้วมาแล้วอันอยู่อันกินนะ สีซิมมันก็เด้อจักโตอยากเลอ กินดิบก็ได้อยู่เลย
บ่เป็นวัดตื้นเขาบอก
แซ่บ มาเด้อทุกคนกินข้าวนำเดียวนี่ป่านน้ำลูกน้ำเต้าอยู่กินก่อนไหม
นึ่งข้าวเพิ่มเมื่อเลิกเพิ่มก็มีกินเพิ่มก็มีกินมื้อนี้นึ่งข้าวน้อย
ก้อยกุ้งเต้นดิบๆเลย
เนี่ยอยู่เออมันน้อยขึ้นกับผมว่า มันไม่ค่อยกิน
น้อยเอาเบิ้งเขาเอา นึ่งพอจะคือปีขนาดเช้า
แม่ไปเลย
อีแม่ลงเบิ้งหนูนะ อีลามามาเบิ้งเขาโยะลูกโยะหลานนะ
มันได้เลี้ยวมาขายนะมันบอกมันขายนะกระป๋อง
อัน ยกของเราได้ละ
เอา
อันนะ ปั่นมันมาจอบมันเฮินช้อนเฮินนะ
บอก
มันจะได้ไปน้ำจาง
ก็ไอ้ป่านนะ
มีมั้ง
มีแต่ดอกบุญไม่ได้
มีมาแก่เลย
ดอกบุญไม่ให้ซื้อไปเพิ่ม
เออมาบุญ ยังแล้วเขาพูดมาเห็นเนาะ
เขายังมาก
นั่ง
ไหนต้องการ
มีมา ไม่ก็ได้มา
เพิ่งให้ละ ผู้ใดให้อ่ะ
อืมน่าฮะ
สิเด้อติพาวพัด
เดี๋ยว
ถ้ามันกินมันทำ
ห้ามกินอ่ะ
แล้วจีมันก็พูด
ข้าวอยู่แล้ว
ว่าเอาที่เขามึงอ่ะ ไม่
ถ้าไม่ได้เห็นอยู่เฮาแนมพี่โผ
ต้องดู มาแล้ว อืม
มาเมื่อติข้าวว่าสิเด้อติข้าว
เอาไปดักเลย
หมูเขาตอนเต้นเดี๋ยวมาเอาแล้ว
โอ้
อืม
แซ่บๆทุกคนมาเด้อมาเด้อ
กินก้อนนี้
สิเด้อโอ้ยได้เลย
มาพี่บ้าน
ครั้งแรกกิน
ได้บนนี้ล่ะ ขายกูเลยเด้อ
ก้อยกุ้งในสิเลียน
แจ้งให้กูเลยเด้อไปเอา มาแก่งกันเนี่ย
กับผักสลัดทุกคน
ปันกันเลย
โอ้มันไม่ห่างคือ
ได้เยอะผักนะ
เหนื่อย
ขูยอด
ถ้าพอหยุดเลยครับ
ผักขวดอันนี้เพิ่มผักขวดยอด
เอาขูยอด
จังเนาะ
มึงสัญญาก็มึงโง่
หาคนกับก้อยกุ้งจับ
กินยาบ่
ไม่ตายเลย
เมื่อกินยาบ่เมื่อกินยา
บอกได้เงินมันมาก บอกได้
ยอดไปเพราะเอามันให้
เออเอาก็ไม่ได้ที่อย่างนี้น่ะ
มันเป็นแม่
คนอย่างกับไผ่ข้าวมันไม่ได้กิน
จุ้งจุ่มพอดีก็จุ่มนอง
จับมาแล้วอิ่มเนาะ
คุณใส่เกานะ
ติดเยอะเนาะมันไพ่เนื้อ
ใช่
หนังโก้อะไรเขาจะบ้าลายแล้ว
สิ่งนี้ สิ่งนี้นะ
อีหยังน่ะกินแล้วปะ
กินละ
เฮ้ย
มัน
กินแล้ว
ทุกคน
อยากแกงขี้ปะ
มาหลายคนไปแล้วมันเนี่ย
ผู้หญิงอะไร